พบกับรายการชงเก่ง
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแจงแจงในรายการชงเก่งนะคะ วันนี้แจงก็มีเมนูแบบสายหวานสายหวานมานำเสนออีกแล้ว นั่นก็คือเมนูนมเย็นเท็ดดี้พิงค์นั่นเองนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยขาดไม่ได้ก็จะเป็นนมตราหมีแจงใช้สูตร low fat นะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่มันมากจนเกินไป แล้วก็นี่เลยใช้น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนั่นเองนะคะ สามสิบมิลลิลิตร นมผสมเฟรเป้ ยี่สิบมิลลิลิตร นั่นก็คือนมข้นหวาน สิบมิลลิลิตร ข้นจืด สิบมิลลิลิตร วิปปิ้งครีมสำหรับตกแต่งเป็นท็อปปิ้งด้านบน แล้วก็จะมีตัวนี้เลยมาร์ชเมลโล่รูปหัวใจสีชมพูนะคะสำหรับท็อปปิ้งด้านบนอีกเช่นกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเมนูนี้ถ่ายรูปสวยมากๆ แล้วก็รสชาติก็อร่อยมากๆเช่นกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตวงนมตาหมี ซึ่งนมหนึ่งกระป๋องเนี่ยจะมีปริมาตรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร ก็ใช้หนึ่งกระป๋องเลยค่ะ ตวงลงไปเลยค่ะ โอเค หนึ่งกระป๋อง จากนั้นใส่ตัวนมผสมเฟรเป้ ซึ่งถ้าใครไม่ทานหวานไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ตัวน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากคนส่วนผสมทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะตักน้ำแข็งหนึ่งแก้วสิบหกออนซ์นะคะ เทส่วนผสมลงไปในแก้วเลยค่ะ อ่า อันนี้คือแจงต้องการให้เหลือพื้นที่ไว้บีบวิปปิ้งครีมด้วยนะคะ ก็เลยจะเทไม่หมดนะ แต่สำหรับร้านไหนหรือว่าใครที่แบบไม่ชอบทานวิปปิ้งครีมอะค่ะ ก็สามารถเทลงไปหมดได้เลย โอเคค่ะ แล้วก็เราจะมาบีบวิปปิ้งครีมนะคะ top ลงไปด้านบนสุดของเครื่องดื่มเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยไฮไลท์เด็ดไฮไลท์โดน เราจะใช้ตัวมัชเมลโล่นะคะท็อปปิ้งลงไปด้านบนสุดตกแต่งได้เลยนะ แบบแน่นๆเลยนะจ๊ะ สายหวานต้องมาเสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูเท็ดดี้พิงค์นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับใครที่ทำแล้วก็อย่าลืมส่งรูปมาอวดกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ